คุณจิรชตาคุณพรวดีครับผมมาที่อำเภอแม่ริมแห่งนี้นะครับเพราะว่าเป็นอำเภอที่มีผู้ขอรับใบสมัครมากที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ถึง214คนนะครับขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็มีผู้มารอสมัครเป็นจำนวนมากครับ ก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศช่วงเช้าก่อนรับสมัครนะครับ 8:30 น.นะครับมีผู้มาขอรับสมัครสวณหอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่ริมนะครับเจ้าหน้าที่แบ่งจุดรับสมัคร3จุดนะครับจุดแรกคือจุดตรวจเอกสารจุดที่2คือจุดรับบัตรคิวแล้วก็จุดที่3คือบันทึกข้อมูลนะครับ ผมคุยกับผู้อำนวยการรับสมัครอำเภอแม่ริมแล้วก็ผู้อำนวยการกกต.เชียงใหม่บอกกับทีมข่าวว่าครับที่ต้องจุดที่ต้องย้ำเป็นพิเศษนะครับคือจุดแรกในขั้นตอนการตรวจเอกสารเพราะต้องกรอกแล้วก็แนบเอกสารให้ครบมีเอกสารรับรองคุณสมบัติตัวเองในความเชี่ยวชาญ10 ปีครับโดยย้ำคุณสมบัติเช่นภูมิลำเนาต้องเกิดที่อำเภอแม่ริมนะครับหรือว่าต้องมีจุดที่เกาะเกี่ยวนะครับอำเภอแม่ริมอย่างน้อย2 ปีเช่นทะเบียนบ้านมาเรียนหรือว่ามาทำงานนะครับส่วนอีกจุดที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับคือขั้นตอนที่3นะครับคือขั้นตอนบันทึกข้อมูลจุดนี้มีการย้ำกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้สมัครว่าจะต้องเลือกอยู่ว่าในกลุ่มวิชาชีพไหนนะครับเพราะว่าหากเลือกผิดเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลแล้วจะแก้ไขภายหลังไม่ได้นะครับขณะที่ภาพรวมอำเภอแม่ริมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับเพราะว่าเรามีการซักซ้อม ในการรับสมัครแล้วตั้งแต่ระบบนะครับ ระบบ ในการออนไลน์ในการรับสมัครรวมถึงเอกสารต่างๆเจ้าหน้าที่ก็มีความพร้อมหมดนะฮะทั้ง25อำเภอ
มีเรื่องร้องเรียน
ช่วงเรื่องร้องเรียนยังไม่เข้ามานะครับยังไม่มีเพราะว่าเรา ได้ประชาสัมพันธ์และเผยแพร่รวมถึงให้ข้อมูลในการรับสมัครแก่ผู้ที่คาดว่าจะรับสมัครเนี่ยถึง2ครั้งด้วยกันนะครับ
สำหรับผู้สมัครอำเภอแม่ริมนะครับมีความหลากหลายครับเช่นมีอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตข้าราชการบำนาญเช่นตำรวจอดีตข้าราชการท้องถิ่นนะครับแล้วก็แกนนำเกษตรกรมาสมัครนะครับจังหวัดเชียงใหม่มี25อำเภอนะครับมีผู้ขอใบสมัคร 1,594 คนอำเภอแม่ริมมีผู้ขอมากที่สุดนะครับอย่างที่บอก214คนและรองลงมาคืออำเภอเมืองครับ201คนส่วนอำเภอที่ยังไม่มีผู้ขอใบสมัครก่อนหน้านี้นะครับก็คือที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาครับ ส่วนภาพรวมเมื่อสักก่อนหน้านี้นะครับมีการเปิดรับสมัครที่อำเภอแม่ริมก็ยังมีปัญหานิดหน่อยนะครับในการติดขัดระบบคอมพิวเตอร์ในการอัปโหลดข้อมูลแล้วก็ข้อมูลผู้สมัครเพราะว่ามีการเปิดใช้งานทั่วประเทศนะครับ ล่าสุดบรรยากาศด้านหลังของผมนะครับก็จะเห็นได้ว่าผู้สมัครสามารถที่จะกรอกข้อมูลแล้วก็สามารถที่จะอัปโหลดข้อมูลแล้วก็กลับมาสมัครได้อีกครั้งนะครับเจ้าหน้าที่กกต.เชียงใหม่ก็ฝากย้ำนะครับสำหรับผู้ที่จะมาสมัครนะครับก็เตรียมเงินให้พร้อมนะครับ 2,500 บาทแล้วก็กรอกรายละเอียดเอกสารมาให้ครบนะครับเพื่อลดเวลาในการสมัครครับคุณพรวดีคุณจิรชตาครับ